สวัสดีครับ วันนี้เรามา Bible Before Breakfast กันนะครับ มัทธิวบทที่ 28 นะครับ มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 1 นะครับ เรื่องการคืนพระชน มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 1 บอกอย่างนี้นะครับว่าภายหลังวันสะบาโต เวลาใกล้รุ่งเช้า วันต้นสัปดาห์ มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งนั้นมาดูอุโมงค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเรา เราขอเราได้ยินเสียงพระองค์ผ่านพระเจ้าของพระองค์ เราจึงอธิษฐานในพระนามสุคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้คุณขึ้นมาแล้วก็อ่านพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์บอกอย่างนี้นะครับว่าภายหลังวันสะบาโต เวลาใกล้รุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์นะครับ ให้ข้อมูลมากมายเลยนะครับว่าหลังวันสะบาโตนะครับ ใกล้รุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์นะครับ วันต้นสัปดาห์คนเราก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันต้นสัปดาห์นะครับ มารีชาวมักดาลานะครับ กับมารีอีกคนหนึ่งนั้นมาดูอุโมงค์เอาละครับ เราคิดว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเราครับ วันนี้วันภายหลังวันสะบาโต เวลาใกล้รุ่งเช้า วันต้นสัปดาห์นะครับแล้วลองอธิษฐานดูว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับเรานะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าพูดกับเรานะครับ ตอนแรกผมว่าจะไปสัก 2-3 ข้อนะครับ แต่ว่าผมเห็นข้อนี้ผมรู้สึกพระเจ้าพูดผ่านพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้นะครับ ผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเดาสิครับเดา ถ้าคนที่มาเฝ้าเดี่ยวกับเราบ่อยๆนะครับ จะพอจะเดาได้ไหมครับ ผมตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าอีกคนหนึ่งครับ อีกคนหนึ่งเพราะว่าผมมาติดอยู่คำนี้ครับ กับมารีอีกคนหนึ่งครับ เรารู้หลายหลายตอนที่บันทึกไว้นะครับ ว่ามีมารีมักดาลานะครับมารีมักดาลามาที่อุโมงค์ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จำแบบอย่างวันอีสเตอร์ เดี๋ยวจะถึงอีสเตอร์อีกแล้วนะครับ เขารีบวิ่งไปที่อุโมงค์ใช่ไหมครับ เป็นตัวอย่างของคนที่ตื่นแต่เช้านะครับ วันอีสเตอร์ไปที่อุโมงค์ครับ มาที่คริสตจักรมานมัสการพระเจ้านะครับ มารีชาวมักดาลานะครับ มาแต่ว่ามีมารีอีกคนหนึ่งนะครับ มารีคนหนึ่งทำให้ผมคิดถึงอีกคนหนึ่งคนนี้เป็นใครครับ มารีมารดาพระเยซูหรือเปล่า มารีคนไหนกันนะครับ แล้วก็ทำไมพระคัมภีร์มัทธิวนี้ถึงบันทึกอยู่แค่มารีอีกคนหนึ่งทำไมไม่บอกไปเลยครับว่ามารีคนนี้มารีมารดาพระเยซูหรือมารีแม่ของยากอบหรือใครนะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกตรงนั้นทำให้อยากจะรู้แล้วก็อยากจะเข้าใจว่าพระเจ้ากำลังพูดอะไรกับเรานะครับ เวลานี้ผมก็จึงไปดูนะครับ ไปดูในเว็บเรียกว่า Bible Study Tool นะครับ เขาก็ให้คอมเมนต์ว่านะครับ แมรี่อีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับแมรี่มีแมรี่แมกดาลาใช่ไหมครับ แมรี่มารดาของพระเยซูครับแล้วก็นางซาโลเม่ใช่ไหมครับมีพระคัมภีร์พูดถึงในลูกานะครับ แต่ว่าในยอห์นก็พูดถึงแต่ไม่ได้พูดชื่อนะครับดังนั้น เราก็มาไฟล์เอานะครับอยู่ในลูกาบทที่24นะครับ ลูกาบทที่24ข้อ5นะครับก็คือเป็นเล่าเรื่องเดียวกันนะครับลูกาบทที่24แต่เช้ามืดวันต้นสัปดาห์ผู้หญิงเหล่านั้นก็ไปที่อุโมงค์นะครับ เรามาหาชื่อคนคนนี้กันนะครับ ในข้อ10ได้บอกอย่างนี้ครับว่า ผู้ที่ได้บอกเหตุการณ์นั้นแก่อัครทูตนะครับคือมารีชาวมักดาลา โยอานา มารีมารดาของยากอบนะครับเห็นแล้วครับ มารียากอบแล้วหญิงอื่นๆอีกนะครับเพราะมีตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับมารีมารดาของยากอบและหญิงอื่นๆนะครับแสดงว่ามีมากกว่า ในเหตุการณ์นี้นะครับคนที่ได้พูดกับสาวก11คนนะครับ ในลูกาได้บันทึกมากกว่านั้นอีกเขาบอกว่า มารีมารดาของยากอบเอาละครับ แล้วก็เขาให้คำถามเราต่อไปครับและหญิงอื่นๆนะครับวันนี้เราไม่ไปขนาดนั้นแล้วครับเรากลับมาตรงนี้นะครับ เราเดาได้นะครับนักพระคัมภีร์เดาได้ว่ามารีอีกคนหนึ่งก็คือมารีมารดาของ ยากอบนะครับ ยากอบเป็นใครครับเดี๋ยวต้องไล่ไปอีกหลายคนเอาละครับผมสงสัยแล้วครับว่าทำไมมัทธิวถึงไม่ บันทึกให้มันละเอียดไปเลย มารีชาวมักดาลากับมารีมารดาของยากอบที่เป็นแม่ของคนนี้คนนี้คนนี้แล้วก็ไม่ต้องไปหาเยอะนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่บันทึกพระคัมภีร์นะครับเขาไม่ได้ลงรายละเอียดทุกอย่างเพราะว่าถ้าลงรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยพระคัมภีร์บันทึกไว้อย่างนี้ครับว่าถ้าจะพูดถึงทุกเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ทำนะครับกระดาษ คงที่จะบันทึกเนี่ยคงไม่เพียงพอนะครับในโลกนี้ก็จะไม่เพียงพอนะครับถ้าจะบันทึกทุกเหตุการณ์เนี่ยจะไม่มี ที่ที่ มากพอที่จะบันทึกได้ดังนั้นตอนนี้พระคัมภีร์จึงกลับมาตรงที่ว่าภายหลังวันสะบาโต เวลาใกล้รุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์ มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งมาดูที่อุโมงค์นะครับ เราอาจจะเป็นมารีอีกคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่คนไม่ได้ ให้รายละเอียดเราไว้นะครับเวลาเราทำอะไรนะครับ หรือว่ามีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าแล้วก็ แหมเอ่ยแค่ชื่อเราหรือว่า อีกคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ให้รายละเอียดมากมายนะครับ แล้วก็เรารู้สึกไงครับเราอาจจะรู้สึก ทำไมไม่ใส่นามสกุลฉันด้วยทำไมไม่เขียนชื่อฉันไม่เขียนให้เต็มยศหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับพวกเราผมเชื่อว่าพวกคนที่มาเฝ้าเดี่ยวกับผมทุกคนนะครับไม่ใช่คนประเภทนั้นว่าเราต้องไป จดจ่ออยู่กับว่าทำไมไม่มีชื่อของเราทำไมไม่พูดถึงเราใช่ไหมครับวันนี้ผมก็เลยคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดนะก็คือพี่น้องทุกคนที่เป็นมารีอีกคนหนึ่งเนี่ยครับเป็นคนที่อยู่หลังฉากเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการรับใช้นะครับผมคิดถึงพระเจ้ากำลังบอกเราว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่สำคัญด้วยนะครับผมอยากจะเอ่ยถึงคนเหล่านี้ในวันนี้นะครับผมก็เลยเข้าไปดูในคอมเมนต์นะครับทุกวันนะครับขอบคุณพระเจ้าแต่ผมไม่ได้มีโอกาสได้ดูทุกวันนะครับพยายามจะกลับมาดูเวลาที่มีเวลานะครับ คุณจรัญญาคำป้องนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรเช่นกันครับนะครับคุณสานิรักษ์ จันแจ่มนะครับ ขอขอบคุณพระเจ้าค่ะที่อนุญาตให้เราได้พึ่งพาพระองค์ตลอดมาและตลอดไปครับขอบคุณพระเจ้าครับ คุณวชิรวิทย์ป้องเศร้านะครับอาเมนอาเมนนะครับอาเมนด้วยกันนะครับเสียงดังๆเลยนะครับคุณ สันทนานะครับ นามสกุลยาวเดี๋ยวอ่านแล้วผิดเอาไปว่าคุณสันทนานะครับคุณจุนะครับขอบคุณสำหรับพระวจนะเช้านี้ให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีเหมือนที่พระองค์สอนนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับ เราดูไปนะครับจะมี แฟนๆนะครับแฟนพันธุ์แท้ของเรานะครับ แล้วก็ยังมีคุณฮันนี่อีกนะครับ มีใครอีกครับ แล้วยังมีอีกหลายคนครับแต่ว่าทำไมถึงเอ่ยชื่อได้แค่นี้ครับ เพราะว่าในเวลานี้นะครับเห็นอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็นึกออกแค่นี้ครับ ก็อาจจะนึกออกอีกมีผมจำได้มีคุณชัยนรงค์นะครับได้คุยกันหลายครั้งนะครับมีคุณ อะไรครับมี คุณปราณีครับพี่สาวผมเองนะครับ เป็นแฟน กันนะครับมีอีกหลายหลายคนครับจะเอ่ยชื่อมีภรรยาผมด้วยครับคุณกรุณาบางทีก็มาโผล่หน้าใช่ไหมครับแต่ว่ายังมีอีก someone ครับ someone ไม่รู้ใครนะครับเขาเข้ามาชอบนะครับ ผมขอบคุณพระเจ้านะครับคนเหล่านี้ครับ คุณเหล่านี้ที่ผมพูดชื่อไปวันนี้ครับผมอาจจะไม่ได้พูดนามสกุลคุณไม่ได้บอกว่าคุณเป็นใครแล้วก็ แต่ขอบคุณพระเจ้าครับคุณเป็นคนที่สำคัญวันนี้เรายกให้คุณเป็นคนสำคัญที่สุดในแบบนี้เลยครับ อีกคนหนึ่งมารีอีกคนหนึ่งครับคนที่พระเจ้า ใช้เขาได้วิ่งไป ในวันนั้นในวันฟื้นคืนพระชนเขาได้ไปถึงอุโมงค์ด้วยกันนะครับเขาอาจจะไม่ใช่มารีชาวมักดาลาที่มีคนเอ่ยถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะครับเขาจะเป็นมารีอีกคนหนึ่งเขาจะเป็นใครก็ได้เป็นผู้หญิงคนอื่นๆก็ได้ที่เขามีส่วนอยู่ในวันนั้นนะครับ และพระคัมภีร์หรือว่าผู้บันทึกโดยเฉพาะมัทธิวเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อเขานะครับมันอาจจะไม่มี ที่มากพอมันอาจจะไม่มีช่วงเวลาที่จะพูดถึง แต่วันนี้ครับเป็นวันที่เราจะพูดถึงอีกคนหนึ่งเป็นวันที่พระเจ้ากำลังให้เราคิดถึงอีกคนหนึ่ง ผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่คุณนะครับที่ดูอยู่เวลานี้ครับเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นคนที่หนุนใจนะครับเป็นคนที่ ทำให้เรายังมีวันนี้อยู่คือมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันอยู่ และเราอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณนะครับอีกคนหนึ่ง ที่เป็นพระพรกับเรานะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพี่น้องของเราทุกๆคนพระเจ้าที่เข้ามาด้วยกันและเป็นพระพรซึ่งกันและกันเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้พูดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นคนที่เป็นพระพรซึ่งกันและกันเราขอพระพรนี้อยู่กับเราทุกคนและให้เราเป็นพระพรต่อเนื่องกันไปตลอดอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับวันนี้ก็ฝากสวัสดีพี่น้องอีกคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสเข้ามาเข้าเฝ้าพระเจ้ารับใช้ด้วยกันคุณเป็นคนสำคัญครับขอพระเจ้าอวยพรครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ